สุดเดือด แพรวพราวแสงทองสุดเดือด ลั่นทำแบบนี้เป็นลูกผู้ชายป่าววะ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องหมอลำซิ่ง ที่หลายคนต่างคุ้นหน้ากันดีค่ะสำหรับแพรวพราวแสงทอง หัวหน้าวงหมอลำสาวสวย ที่มีผลงานเพลงการันตีความสามารถมากมาย และได้รับผลตอบรับอย่างท่วมท้น และหลังจากที่เธอแต่งงาน และใช้ชีวิตกับบิ๊กทิติวุฒิวารุณ เจ้าของช่องยูทูบเบอร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แพรวพราวก็ยิ่งเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ล่าสุดแพรวพราวได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดถึงผู้จัดงานว่า ทุกคนจำงานที่อากาศอำนวยได้ไหมคะ 27 กันยายนที่ฝนตกหนักๆ แต่ทีมงานเรายังเล่นไม่หยุด แม่งโคตรเต็มที่กับงานเลย แต่รู้ไหมคะว่าวันนั้น คนจัดเบี้ยวค่าจ้างวงแสงทอง ฟินแลนด์ ที่เหลือ 70,000 บาท จนป่านนี้ไม่ยอมจ่าย การจัดงานมีได้มีเสีย ใจใจแหน่ลูกพี่ ลูกผู้ชายป่าววะ